วันนี้ก็กราบสวัสดี user ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับการเปิดการ์ด XI อีกแล้ว ก็มาเปิดการ์ด XI กันเลยดีกว่า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาของ user ทุกท่าน มา เปิดกันที่ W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  ตัวแรกเจ๊งช่างมัน 2เจ๊ง 3เจ๊ง 4เจ๊ง 5 5ได้เว้ยเฮ้ยวอลคอต หมดยังหมดยัง อ้าวเจ๊ง หมดแล้ว ได้ตัวอะไรบ้างเนี่ย ก็เปิดต่อเลยที่ W 300 3ตัว ลองเปิดทีละตัวดูบ้าง เปิดทีละตัวก็เจ๊ง ทีละตัวก็เจ๊ง ทีละตัวก็เจ๊ง ต่อไปเอา โอ้ยเหลือท็อป300ที่หลัง เอา300นี้ก่อน เปิดไปเลย โอ้โห เจ๊ง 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 เจ๊งเลย เจ๊งเลย เอา200ก่อน 200 เปิดพร้อมกันเลย โอ้ย ได้อยู่ โอ้ย เจ๊ง โอ้ย ได้อยู่ 200อยู่นี่อีกใบหนึ่ง เปิดเลย โอ้โห โอ้โห เจ๊งขี้เลย ต่อไปก็100 100ก็เปิดไปเลย โอ้ ถือว่าเจ๊ง โอ้ว้า โอ้โห ดำไม่สนิท คิดไม่ซื่อเลย 102ใบไป XI รัวๆไป โอ้โห มาไงอ่ะ ฟิลิปลาม หรือเปล่า โอ้โห มายังไงครับ มายังไง 100ไป 100กดไป นานี่ ไม่ใช่นานี่ที่กูรู้จักเลย 200ไป โอ้โห ซาบาเลต้า สบายเลต้าเฮ้ยงานนี้ 300 ไม่ขอเลยมาก ก่อนที่เราจะเปิด ก็ ขออะไรนิดหน่อย ท่องศีลห้าก่อน
ข้อหนึ่ง ปานาห้ามไม่ให้ฆ่าสัตว์แต่ถ้าฆ่าไปวัดนี่ก็ไม่เป็นไร พุทธินาห้ามไม่ให้ลักทรัพย์แต่ตำรวจไม่จับก็ไม่เป็นไร มุสาห้ามไม่ให้พูดเท็จแต่ถ้าพูดสำเร็จนี่ก็ไม่เป็นไร
ผมให้กันเสร็จแล้วเปิดเลย โอ้โห เอฟล่า จัดไป200 200 สูตรไหม ไม่ต้องหรอก เปิด
Okay. Yeah.
โอเค ถือว่าใช้ได้ ถือว่าใช้ได้ อันนี้ขอสูตรหน่อยนะ 3ตัวพอ สูตรเขา3ตัวพอ
กูเคยว่ามึงไหมเสียดายที่กูพูดไทยไม่ได้ถ้ากูพูดไทยได้นะกูจะด่ามึงให้เสียคนไอชาติหมาไอชาติชั่วไอทุเรศ โทรหาพ่อมึง
Okay. Yeah.
ก็ตามนั้น ก็เจ๊ง เปิดของฟรีก็เจ๊ง เจ๊งหมด เปิดที่อะไรก็เจ๊งหมด ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนกันนะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับผมครับ